สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ครับหลังจากที่เราไม่ได้พบกันมาเป็นเวลา2สัปดาห์เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับบุคคลสำคัญและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีนะครับครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องกรุงธนบุรีไปแล้วนะครับก็คือ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งเราไม่ได้เรียนกันนะครับซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมีวิดีโอที่เป็น YouTube มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับนะเพื่อไม่ให้มันเบื่อหน่ายนะแต่ก่อนที่จะไปดู YouTube ไปดู PowerPoint ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับนักเรียนครับ ว้าว นักเรียนเห็นหน้า PowerPoint ยังครับ
เห็นยังไม่เห็นครับโหลดอยู่
ยังหมุนอยู่เลยค่ะครู
โหลดอยู่ครู
เน็ตไม่ดีเปล่า
เห็นแล้วค่ะแต่ไม่เต็ม
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับแล้วครับเห็น
เห็นแล้วค่ะ
อย่าง
แล้วครับ เห็นแล้วครับ
ครับ
เห็นแล้วครับ
โอเคครับปิดไมค์เลยครับ
เห็นแล้วค่ะแต่ไม่เต็มจอ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ พวกเราปิดไมค์ด้วยพรณรงค์ ปิดไมค์หน่อยเร็ว โอเคอ่ะนะครับประวัติและบุคคลและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีคนแรกเลยก็คือ พระเจ้าตากสินแน่นอนอยู่แล้วใช่ป่ะ นะครับประวัติของท่านคือตั้งแต่พ.ศ. 2310 ไปจนถึงพ.ศ. 2325 เป็นเวลาทั้งหมด15 ปีเอง นะครับพระเจ้าตากสินมีพระนามเดิมว่าสินบิดาเป็น นายอากรบ่อนเบี้ยนะครับมีบรรดาศักดิ์เป็นขุนพันพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสมภพมหาราชสมภพเมื่อปีพ.ศ. 2277 ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับวัยเด็กพระองค์ทรงเรียนหนังสือที่วัดโกษาวาสนะครับทรงมีความรู้หลายภาษาเมื่อบทเรียนแล้วครับจึงได้รับข้าราชการจนได้เป็นเจ้าเมืองตาก เนี่ย มันมีเรื่องเล่าอยู่นะ มันไม่ได้เข้าเป็นกันง่ายๆนะเจ้าเมืองตากเนี่ยนะเพราะว่า คำถามว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าตากสินถึงมีวิชา เขาเรียกว่าอะไรวิชาการต่อสู้เก่งมากเลย เพราะเขาทำการค้าขายนะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี้ยใครที่จะค้าขายผ่านเมืองต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกโจรดักปล้นถูกต้องป่ะ ใช่ไหมมันก็เหมือนในหนังเลยอ่ะมีโจรดักปล้นตามรายทางอะไรประมาณเนี้ย นั่นพระเจ้าตากสินท่านก็เลยไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ วิชาเกี่ยวกับการต่อสู้นะวิชายุทธนะครับตนพระองค์ก็เก่งอ่ะนะครับเก่ง นะแล้วก็เนี่ย แล้วก็ได้รับข้าราชการมาเป็นทหารนะครับเป็นทหารเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นถึงขั้นพันพยาเลยอ่ะนะครับนะ โอเคทำไมโน้ตบุ๊กคุณทียังไปยังมาอย่างนี้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะ เออ นี่ record แล้วเนี่ย อ๋อตัวหนุนหายตัวหนึ่งอ่ะโอเคเห็นหน้าคุณทีเปล่า คุณทีไม่เห็นหน้าตัวเอง
เห็นครับเห็นครับเห็น
ไม่เห็นนะแต่ก็คือขยับไปขยับมาได้ไหมโน้ตบุ๊ก อ่ะโอเค ต่อนะต่อนะ ไปเลยนะ นี่ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชเราจำกันง่ายๆอย่างที่คุณทีเคยบอก เมื่อครั้งที่แล้วว่าถ้าเป็นกษัตริย์นะครับเป็นอนุสาวรีย์ถ้าเป็นกษัตริย์ที่ขี่ม้านั่นคือพระเจ้า
ตากสินมหาราช
ตากสิน
ถ้าทรง
ศีล
มหาราชค่ะ
ถ้าหลังช้างหลังช้าง หลังช้าง
พระนเรศวรเหรอ
พระนเรศวร หลังม้าหลังม้านี่นะครับพระเจ้าตากสินถ้าหลังช้างพระนเรศวร
มหาราช
บางคนอย่าจำสลับกันมั่วซั่วไม่เอานะพระนเรศวรพระนเรศวรนะครับมหาราชเนี่ยท่านทรงทำยุทธหัตถีถูกป่ะเออนะครับนะส่วนพระเจ้าตากสินก็เนี่ยนะทรงประทับหลังม้าเนี่ยเห็นไหมฮะ โอเคนะก็ ผลงานของท่านแน่นอนกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยเราเนี่ยนะในการเสียกรุงครั้งที่สอง นะตอนที่เราพ่ายแพ้นะก็ที่คุณทีเล่าให้ฟังเมื่อครั้งตอนนู้นจำได้ใช่ไหมฮะต่อเลย นะไม่คือการเสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ ต่อสู้รบกับพม่าไปนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ยึดคืนได้อะนะครับยึดคืนได้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ แผ่นดินในสมัยกรุงธนบุรีค่อนข้างที่จะใหญ่นะเราก็เห็นแผนที่แล้วว่าโอ้แผนที่ใหญ่กว้างมากๆนะครับนะ พระองค์ก็ไป เขาเรียกว่าอะไรก็ไปเข้าโจมตีเมืองต่างๆที่เขาเรียกว่าอะไร คิดจะตั้งตัวเป็นเอกเทศนะครับพระองค์ก็ไปปราบหมดเลยนะไปปราบลงไปข้างล่างไปถึงภาคใต้ ไปถึงพวก อะไรอะพวกมาลายูปัตตานีพวกอะไรเนี้ยปราบหมดพม่าก็โดน เชียงใหม่เชียงรายขอมลาวโดนหมดเลยนะครับพระเจ้าตากสินแกเก่งเรื่องการรบนะฮะ ไม่รู้ก็มีคาถาอาคมหรือเปล่านะ นี่
สุดยอด
อ่ะ อันนี้เส้นทางที่คุณทีเคยเล่าให้ฟังเนาะ สีเขียว เธอขยายเองมันซูมมันขยายดูได้ถูกต้องป่ะ ใช่ไหม ณัฐกร มันขยายได้ใช่ไหมในซูมอ่ะเออเธอเอานิ้วทาง
ครับผม ครับแต่ว่าภาพมันก็จะไม่เบลอเบลอหน่อยครับคุณครู
นิดนึงนิดนึงเธอเอานิ้วถ่างเอานะ
นิดนึงครับนิดนิดนึง
เอานิ้วถ่างเอาครูทีถึงบอกไงให้เป็นแนวนอนนี่ไง ไอ้สีเขียวเนี่ย สีเขียวคือหนี สีเขียวเนี่ยคือหนีเลย หนีจากอยุธยามานี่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 ผ่านบ้าน บ้านโพ โพอะไรละอ่านให้ฟังหน่อยดิ โพสังหะสัง
โพ ทาง หาร
ศรีมหาโพธิ์
เออโพ ไม่ใช่ศรีมหาโพธิ์เหรอใช่เหรอบ้านโพอะไรนะ
โพสังหาร
โพสังหาร
เออโพสังหาร
หาร
แล้วก็ท่านก็ไปที่นครนายกเห็นไหม แล้วก็ไปที่ศรีมหาโพธิ์ใช่ใช่ศรีมหาโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ก็ปราจีนบุรีปะล่ะ แล้วก็มาเลาะเข้าฉะเชิงเทราเนอะท่านก็หนีมาที่ชลบุรีนะมาเริ่มได้กองทัพแล้ว เริ่มได้ไพร่พลแถวนี้แล้วนะไปบางละมุงเห็นไหมลูก และมาบ้านเราเลยคือจังหวัด
ระยง
ระยองระยองมาระยองเห็นไหมเออมาระยองแล้วก็ไปที่อำเภอแกลง
ระยอง
เห็นไหมอำเภอแก
แรง
เอออำเภอแกลงนะแล้วก็เข้าตีเมืองอะไร เข้าตีเมือง
จันทบุ
จันทบุรี
รี
จันทบุรีใช่ไหมเข้าตีเมืองจันทร์ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเออไปฟังเคยฟังมั้งเพลงเนี้ย
แล้วไม่ไปตราดเหรอครับคุณครู
เก่าเก่ามาก
พระองค์ไม่ไปตราดนะพระองค์ไม่ได้ไปตราดพระองค์ ได้จันทบุรีเป็นทัพแล้วนะครับเป็นที่ตั้งทัพแล้วพระองค์ก็สร้าง สั่งให้มีการต่อเรือที่วัดไผ่ล้อมนี่จันทบุรีแล้วหากลับอ่ะกลับทางไหนไม่ได้กลับทางบกแล้ว ใช่ไม่ใช่
กลับทางน้
กลับทางน้ำแล้วสีแดงนี่ไงสีแดงไงแล่นเรือมาเลย นะแล่นเรือมานี่จันทบุรี ตรงนี้ก็เกาะเสม็ดดูมาดูเอา เกาะเสม็ดแล้วก็แวะมาตาพุธนิดนึงผมไม่แวะเด็ มาบอ นะไม่แวะ <laughs> ไม่ได้แวะมาตาพุธนะเกาะเสม็ดนี่ผ่านมาตาพุธเนาะหาด อะไรนะ หาดนางรำเหรอ
ำหาดใหญ่เหรอ
นี่หาดนางรำแถวนี้สัตหีบเห็นไหมเนี่ยแล้วก็อ้อมสัตหีบ
อ๋ออ๋อ
อ้อมสัตหีบไปอ้อมชลบุรี นี่นะเนี่ยอ้อมชลบุรีบาง แม่น้ำบางปะกงแล้วก็เข้านี่เลยกรุงธนเลยแล้วก็เข้าตีเลยนะเข้าตีอยุธยาเลยแล้วก็ชนะเลยเห็นไหม ผ่านจบ
ง่ายจังเลย
โอ้ยได้ง่ายๆนะกว่าจะได้นะอู้นานนะครับนานนะ ภูมิปัญญาไทยสมัยกรุงธนบุรีไม่เอาไว้สัปดาห์หน้านู้น เป็นไงไวปะล่ะ ไวไหมสอนไวปะ
ท้ายสัปดาห์หน้าคือปีหน้าปีหน้า
เออไว้เจอกันปีหน้า วันนี้ก็เอาแค่นี้พอป่ะ ตลกป่ะ โดนด่าดิเพราะมันน้อย
โอเคครับครู
ไวเตอร์ไวเตอร์
ไม่อย่ามาไม่โอเคลูกเดี๋ยวจะมี YouTube ให้ดู ก็เป็นของประวัติท่านนั่นแหละดูนี่เหมือนกับครูทีที่บอกไปเปล่า นะ จริงๆอ่ะบุคคลสำคัญอ่ะมีแค่คนเดียวอ่ะกรุงธนอ่ะ ก็มีพระเจ้าตากสินคนเดียวอ่ะ15 ปีจะเอาอะไรนักหนาเรา ใช่ป่ะ
อ้าว
เออ ก่อนที่จะโดนยึดเขาเรียกว่าอะไรโดนยึดอำนาจอ่ะนะ ก็มีแค่คนเดียวมีพระองค์คนเดียว นะอ่ะไปดู YouTube 14 นาทีอ่ะเอาแค่ไหนเอาเท่านั้นอ่ะ แล้วก็ช่วยฟังด้วยไม่ใช่ว่านั่งหลับนอนหลับอาจิมาจะไปแล้วอ่ะวิญญาณจะออกจากร่างแล้วอ่ะอีกพักหนึ่งก็หลุดไปแล้วนะ ไปสู่ชั้นนะครับอะไรนะ นรกภูมิเหรอ <laughs> อ่ะไปดู YouTube กันดีกว่า YouTube อยู่ไหนอยู่นี่ มาแล้ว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  เต็มหน้าจอยังณัฐกร
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยว
เต็มแล้วครับ
โอเค
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วพี่มาดูฟังเสียงนะ ได้ยินเสียงป่ะ
และบริเวณที่เราอยู่นี้ก็คือ
ได้ยิน โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ เรามาสักการะพระองค์ท่านพร้อมๆกันนะครับ
ดูเลย
คุณครูคะ ตั้งแต่เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ หนูได้ยินแต่การกอบกู้เอกราชของพระเจ้าตากสิน และการที่พระองค์ท่านวางรากฐานต่างๆ ให้แก่กรุงธนบุรี หนูอยากรู้เกี่ยวกับประวัติของพระองค์ท่านบ้างค่ะ คุณครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ให้คุณครูลืมรูปซิปเปล่าวะดูดิ
คุณครูที
อะไร
ก็นี่ไงคุณครูทีไง
ตลกทีต้องใส่แว่นเสร็จ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี มีพระนามเดิมว่า สิน เสด็จพระราชสมภพในพ.ศ. 2277 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นบุตรชายนายอากรบ่อนเบี้ย
เดี๋ยวที่บอกกันแหละ นะ
เชื้อสายจีน ชื่อไหฮอง ส่วนมารดาชื่อนางนกเอี้ยงเป็นคนไทย
แสดงว่าพระเจ้าตากสินนี่มีเชื้อสายอะไรลูก
จริง
จีน
ยิ่งใหญ่
จีน
จีน
จริง
จีนจีนจีน
ค่ะสายจีนครับ
ไชน่าไชน่าไปต่อเลย เชื้อสายจีนนะ
เป็นไรมากปะครับคุณครู
เมื่อยเลย
เมื่อยังทรงพระเยาว์บิดาได้ยกบุตรคนนี้ให้แก่เจ้าพระยาจักรี เจ้าพระยาจักรีได้เลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม เมื่ออายุได้10 ขวบ เจ้าพระยาจักรีนำเข้าฝากให้เล่าเรียนหนังสืออยู่ในสำนักของพระอาจารย์ทองดีวัดโกษาวาส
ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหมดเวลานะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันแหละบางทีก็ดูด้วยพี่ก็ยังไม่ได้ดูละ
ต่อมาได้เข้าถวายตัวรับราชการเป็นมหาดเล็กอยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในศิลป์ได้ศึกษาหาความรู้จนเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ต่อมาเจ้าพระยาจักรีได้นำไปถวายตัวรับราชการจนมีอายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ เจ้าพระยาจักรีจึงได้จัดการอุปสมบทกับอาจารย์ทองดีณวัดโกษาวาสและบวชอยู่นานถึง3 พรรษา
อันนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะครับ รอคลิกเมาส์ก่อนนะ ด้านล่าง
เมื่อทรงลาสิกขาบทออกมาทรงรับราชการเป็นมหาดเล็กจนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดให้เลื่อน
พระเจ้าเอกทัตก็คือ กษัตริย์องค์สุดท้ายของสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะ เอกทัตแหละองค์สุดท้ายเลยองค์ที่33เลย นะก่อนที่จะเสียกรุงนะองค์พระเจ้าเอกทัตนะครับ
ตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัตรไปรับราชการอยู่ที่เมืองตาก ต่อมาได้เลื่อนเป็นพระยาตากและพระยาวชิระปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรตามลำดับครับ
อ่า พญาตากก็คือจังหวัดอะไรลูก จังหวัดอะไรพญาตากอ่ะ
เอ่ม
ก็ชื่อ
กำแพงเพชร
โอ้พญาตากจังหวัดกำแพงเพชรนะ
ค่ะ
จังหวัดตากครับ
ก็ต้องจังหวัดตากเด้เจ้าเมืองตากอ่ะนะแล้วก็ท่านก็ย้ายมารับราชการที่กำแพงเพชรอีกตามลำดับสมัยอายุงานราชการอยู่แล้วต้องมีการเลื่อน
อ๋อ
ไปเรื่อยๆนะ ต่อเลยนะ รอคลิกเมาส์ก่อนคลิกช้าไอ้คนข้างล่าง
ให้น้องๆ เลือกถูกในข้อที่ถูก และเลือกผิดในข้อที่ผิดค่ะ
ไปพร้อมๆกัน ข้อแรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินพระราชสมภพในปีพ.ศ. 2277ถูกหรือผิดตอบ
277 ถูกถูกสิต้องถูก
ถูกต้อง ค่ะ ถูกครับ
ครับถูก
เอาไว้ในใจแล้วก็เย่ทีหลัง
หนูเย่ไว้ก่อนเลยได้ไหมอ่ะ
277
เราไม่ได้ใจใครจะถูกใครจะผิดรู้ตัวเองเนี่ยห้ามโกหกตัวเองด้วยมีความซื่อสัตย์ นะสุจริต ผิดนะฮะ
ผิดค่ะ
ต้องพ.ศ. 2500อะไร
เก่งมากค่ะ
โอ้ อะไรวะ
นะ
อ๋อถูก
ถูกหรือผิดถูกดิ
ถูกสิ
ถูกแหม
ก็ถูกเอ้านึกว่าผิด
เก่งมากค่ะ
มีคนกดนี่เนาะ
มันหลอกหนูอ่ะครู
บิดาได้ทรงยกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้เป็นบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ผิด
ถูก
ถูกต้องค่ะ
ถูกอยู่แล้วเอ้า
ไอคนกดอ่ะไอคนกดต้องช่วยคนกด
มันเร็วมันเร็ว
ไม่กด
ตำแหน่ง
เก่งมากค่ะ
โอ้โหกำลังจะ แป๊บนึงก่อนไปรับราชการที่เมืองตากพระเจ้าตากสินมหาราชมีตำแหน่งเป็นพระยาวชิระปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรถูกหรือผิด
ผิด ผิด
ถูกดิต้องถูก
ผิด ผิดครับผิด
ต้องถูกดิต้องถูก
ผิด
ว่าสั้นว่าสั้นดูก่อนดู
ผิด ผิดผิด
ถูกครับครูถูก
ผิด
ผิด
ใช่แล้วครับ
ผิดนะฮะต้องผิด
เป็นไง
อะไรวะ
นะครับ รับที่หลัง
เก๊กแบบเก๊กเก๊กหล่อเก๊กหล่อ
รับที่หลังถูกป่ะรับที่หลังป่ะเออเขาก็บอกอยู่เมื่อกี้นะ
รับที่หลังเหรอ
เป็นหลอดครับ
นึก
เออ
นอนดิ
ว่ารับก่อน
ไม่ใช่ไปตากก่อนแล้วก็มากำแพงเพชร
โอ
เออ้
ใครบอกครูได้บ้างครับ
นึกผิดซะละโอ้
ว่าพระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับหนึ่ง
กอบกู้เอกราชของชาติไทย และรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นค่ะ
อ่า รวบรวมบ้านเมืองอะนะจากที่แบ่งก๊กแบ่งเหล่าและอยุธยาแตกเนี่ยเขาแบ่งก๊กแบ่งเหล่าเลยนะ แบ่งก๊กกันเลยนะ ก็ไปรวบรวม บ้านเมืองนะฮะ
ใช่แล้วครับ ขณะที่พม่าได้ยกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาพระยาตากได้ลงมาช่วยทำสงคราม
นี่เริ่มสนุกแล้ว
ทรงสู้รบกับข้าศึกจนได้รับความดีความชอบเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพระยาวชิรปราการ แต่ยังคงสู้สงครามกับพม่าอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา
ยังตอนนี้ยังไม่หนีนะตอนนี้ยังไม่หนีนะ ตอนนี้พระองค์ยังไม่หนีนะยังสู้อยู่นะครับ แต่ขุนนางบางคนน่ะนะไอพรณชาปิดไมค์ด้วยถ้าขุนนางบางคนเนี่ยไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะหนีไปแล้วนะแต่พระเจ้าตากสินเนี่ยยังอยู่อ่ะเอาเดี๋ยวอ่ะยังสู้ เคียงข้างกับกษัตริย์ก็คือพระเจ้าเอกทัตอยู่อ่ะ
ครูทีพม่าคือไทยใหญ่ใช่ไหมอ่ะ
ต่อมาพระยาวชิรปราการเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าแน่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
จึงรวบรวมคนตีฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งชุมนุมพระเจ้าตากที่เมืองจันทบุรี
ไหมลูก นะครับ
จนสามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
คำว่าปราบดาภิเษกคืออะไรใครตอบได้บ้าง
ตั้งเป็นกษัตริย์
โอ้เก่งมากโอ้โห เก่ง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 หล่อเลย
เฮ้ย
อันฟิลหล่อเลยอย่าเก๊กนี่ขอร้องเลย
ว้า
แต่อยู่ใกล้ๆโดนโบกมาแล้วเนี่ยเสือกเก๊ก ตอบถูกแล้วเก๊กไงถูกต้องฮะก็คือแต่งตั้งตัวเองให้เป็นกษัตริย์นะฮะ โอ้โหเก่งจริงเลยแอนฟิลเนี่ย
หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่คนทั่วไปยังขนานพระนามพระองค์ว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
นะครับ นะชื่อเดิมเลยก็คือพระเจ้ากรุงธนหรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่แต่คนชาวบ้านเขาเรียกติดปากว่าพระเจ้าตากสิน นะเพราะเป็นเจ้าเมืองตากไง นะ
มีใครสงสัยเรื่องอะไรอีกไหมครับ
มีใครสงสัยเปล่าถามครูเขาเนี่ยเสื้อสีฟ้า
คุณครูครับ
ทีเวอร์ชันไม่ใส่แว่น
ถาม อะไร
ฮัลโหลครับคุณครู
ถามใครถาม
ไม่ได้หมายถึงคุณครูที
โอ้ยถามคนนั้นไม่ตอบหรอกอ่ะไปต่อเลยเสียเวลาเลย นี่
ไหนใครบอกครูได้บ้างครับ
นี่นะ
ว่าพระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอะไรบ้าง
ก็อย่างที่คุณทีบอกอ่ะ
กอบกู้เอกราชของชาติไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ ขณะที่พม่าได้ยกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยา พระยาตากได้ลงมาช่วยทำสงคราม ส่งสู้รบกับข้าศึกจนได้รับความดีความชอบเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นพระยาวชิระปราการ แต่ยังคงสู้สงครามกับพม่าอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา
ทำไมเสียงเดิมอะเนาะ แสดงว่าภาพกับเสียงไม่ตรงกันนะครับนี่อันนี้ภาพนี้ก็คือ หลังจากนั้นนะพระองค์นะครับปราบชุมนุมนะชุมนุมก็คือพวกเหล่าพวกก๊กต่างๆนะครับ
ม็อบ
นั้น
นะที่
ม็อบม็อบ
มาพม่าไม่มาทำศึกกับไทยอีกเลยเหรอครับ
ตลอดรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเพียง 15 ปี ไทยยังต้องทำศึกกับพม่าหลายครั้ง
อืม
เพื่อปกป้องราชอาณาจักร สงครามครั้งสำคัญคือการรบที่บางกุ้ง เมืองสมุทรสาคร การรบที่บางแก้ว เมืองราชบุรี และสามารถขับไล่พม่าออกจากล้านนา โดยส่งทัพไปตีเชียงใหม่จนได้รับชัยชนะ นับเป็นกา
อ่าส่งทัพไปตีเชียงใหม่ด้วยเห็นไหม ตอนนั้นเชียงใหม่ยังไม่ได้รวมเป็นไทยนะเว้ย นะครับนะยังเป็นเมืองเชียงใหม่นะ กษัตริย์สามพระองค์อ่ะนะครับ
รทำสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างไทยกับพม่าในสมัยกรุงธนบุรี
แล้วเขาจะทำเสียงอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ฮะ
เขาเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงแบบเฉยๆอะอยู่ดีก็เปลี่ยนเสียงอะเขาจะทำเสียงอย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ครูเขาอยากหล่อมั้ง
นอกจากนี้ยังทำศึกกับเขมรลาวเพื่อขยายอาณาเขตและสร้างความมั่น
อ่า แต่ที่คุณทีบอกอ่ะนะครับ ช่วงสมัยกรุงธนบุรีเราแผนที่ประเทศไทยใหญ่โตมโหฬาร นะ เขมรลาวโดนหมดอะนะโดนหมดไม่เหลือหรอ
คงให้กับราชอาณาจักร ส่วนพระราชกรณียกิจในการฟื้นฟูและสร้างความเจริญให้แก่บ้านเมืองมีหลายประการ ครูจำได้ว่าเล่าให้นักเรียนฟังแล้วในเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี
ต่อเลยนะต่อเลยนะ
หนูจำพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจได้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ดูเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจจากภาวะขาดแคลนอาหาร ด้วยการใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อข้าวสารจากพ่อค้าชาวจีนในราคาที่สูงมาก เพื่อจูงใจให้พ่อค้านำข้าวมาขายมากขึ้น จนเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ส่งผลให้ราคาข้าวลดลงในที่สุดค่ะ
ฉลาดว่ะ
ก็เพิ่งไงเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในช่วงสงครามเนาะ นั้นการทำนาการปลูกพืชปลูกผักเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะพอไม่เยอะมันก็ไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรที่มีอยู่ในช่วงนั้นนะครับก็เลยเกิดปัญหาการขาดแคลนข้าวนะ
ส่วนด้านศาสนาทรงรวบรวมพระไตรปิฎกทรงสร้างและบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานทั้งในพระพุทธศาสนา
โอสิตารามเหรอ
เช่น วัดระฆังโฆสิตาราม วัดอรุณราชวราราม
คุณทีไปมาแล้ววัดอรุณนะครับนะ วัดอรุณนะครับสร้างในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ
พระองค์ทรงจัดระเบียบพระสงฆ์ในหัวเมือง โดยจัดตั้งคณะสงฆ์ไปปกครองสงฆ์ตามหัวเมืองต่างๆด้วย เพื่อเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา มาถึงผลงานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้านสุดท้ายกันแล้วแหละนะครับนักเรียน นั่นก็คือด้านวรรณกรรม เห็นได้จากการที่พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์งานวรรณกรรมด้วยพระองค์เอง เช่น บทละคร
รามเกียรติ์รามเกียรติ์นะครับ นะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ทีนี้อะไรเขาดูดิ ภาพจากกระตุกเนาะ
พระราชนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีอยู่4เล่มสมุดไทยแบ่งเป็น4ตอนด้วยกันคือเล่มที่1ตอนพระมงกุฎ เล่มที่2ตอนหนุมานเกี้ยววานรินจนท้าวมารีวราชมาว่าความ เล่มที่3ตอนท้าวมารีวราชพิพากษาจนทศกัณฐ์เข้าเมือง และเล่มที่
ไอ พอดลงปิดไมค์ด้วยลูก
4 ได้แก่ตอนทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรงกรด พระลักษณ์ต้องห่อกบิลพัทจนผูกผมทศกัณฐ์กับนางมณโฑค่ะ
ก็คือเรื่องราววรรณกรรมก็คือแปลงมาจากวรรณกรรมของอินเดียนะ พรณรงค์ปิดไมค์ด้วยมหาวงศ์
ฉายเดียว ตอน ข้อไหนกันแน่
มาดูมาช่วยกันมา
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนำคนตีฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งชุมนุมพระเจ้าตากที่ไหน
ที่ไหนโอ้โคตรง่ายเลยเนี่ย
จันทบุรีอยู่แล้วครับคุณครูจันทบุรี
เออมัน อ่าเออ นี่เหลือ10 นาทีสุดท้ายอ่ะ จันทบุรีนะอ่ะมาดู ง่ายๆอ่ะคนเนี้ย ออกข้อสอบตอบได้กันหมดนะ
Easy คุณครู easy
เออ
ลองดูอีกทีนะครับ
กดมั่วเลยคนเนี้ย
เยี่ยมไปเลยครับ
จันทบุรีนะครับ
ข้อใดคือพระนามของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหลังจากปราบดาภิเษก
หลังจากแต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ ชื่อพระองค์มีพระนามว่า
สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ครับ
ที่สี่แอนฟิลบอกที่สี่
ค่ะ
ไอ้พรณชาว่าไง กันทรานิต
ที่สี่ครับ
ก็ตอบเหมือนแอนฟิลด์
วัชรวิทย์บอกที่สี่ครับ
หรือว่าที่สี่ค่ะ
ที่สี่
ลองดูนะ ลองดูอ่ะมา พูดทีก็ว่าที่สี่อยู่แล้ว ออกข้อสอบได้สบายเลยพวกเราเป็นเก่งหัวไว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ข้อใดต่อไปนี้คือชื่อเต็มของกรุงธนบุรี
อันไหนคือชื่อเต็มของกรุงธนบุรีอ่ะ
โอ
รู้ป่ะ
้
คิดไม่ถูกเลย
อ่าอ่าอ่า
Google ครับ Google Translate
อ่าอ่าอ่าดูอ่ะ ใครบอกกรุงธนบุรีเปล่าๆมีเปล่า อีก8 นาทีทันอยู่แล้วสบายสบาย
เยี่ยมไปเลยครับ
อ่า
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ข้อสุดท้ายอยู่แล้วนะ อันนี้ง่ายมาก
ซื้อข้าวสารจากพ่อค้าชาติใด
จีน จีน
ชาติ
จีนค่ะครูจีน
โอ้ชาติจีนครับไม่ใช่
จีนจีนจีนอ่ะ
ชาติชาติไหนครับชาติจีน
จีนแน่นอน100% ใช่น่ะ เบื่อไอ้คน
ลองดูอีกทีนะครับ
เบื่อไอ้คนคิดว่า
ถูกต้องค่ะ
ประยุทธ์มาคิดให้บอกอ้าว
ข้อใดต่อไปนี้
หาเรื่องคิดแล้ว
ไม่ใช่ผลงานด้านพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ไม่ใช่ผลงานพระพุทธศาสนา ตอบ
ไม่ใช่
ไตรปิฎกเหรอครับคุณครู ข้อสอง
เออ หรือเปล่า
ก็ตอบพระไตรปิฎกดิ
สังคายนาพระไตรปิฎก ลองดูสังคายนาลองดูได้ลองดูได้
ข้อสอง
คิดแป๊บครูอย่าพึ่งแป๊บ
มากค่ะ
คิดสมอง
สังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ
เนี่ยพระไตรปิฎกอันนี้มันของจีนนะ
เออ ดูอีกหมดยัง อ๋อ
ครับครับครับ
เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเพิ่มเติมแล้ว
ข้อแรก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โอเค เดี๋ยวเวลาจะหมดนะฮะอ่ะโอเคสำหรับนะบุคคลสำคัญแล้วก็ผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีก็มีแค่พระองค์เดียวก็คือพระเจ้าตากสินนั่นเองนะครับ มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานมากกว่าจะเจอกันก็ปีหน้านู่นเลยนะ
เออ
มันจะไกลอ่ะ อ้าวอันนี้ไอ้นฤพัฒน์
ขอยืมนาฬิกาหน่อยครับคุณครู
ไม่เจอกันหลายอาทิตย์เลยใช่ไหมครับครู
นฤพัฒน์กำลัง นาฬิกานาฬิกาเพื่อน อะไรนะ
เพื่อนมาไอ้ครู
ไม่เจอกันหลายอาทิตย์เลยใช่ไหมครู
ครูเรคคอร์ดไว้อยู่นะครู
ไม่อ่ะเดี๋ยวพอ
โยงเดี๋ยวโยง
วันที่สี่ก็ต้องมาเรียนกันแบบเนี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาเรียนกันจริงๆในที่โรงเรียน
คุณครูทีครับคุณครูที
ครับว่าไงลูกเร็วๆอยู่อเมริกาในกาเพื่อนนะโอเคแหมการเมืองก็ม
ขอยืมนาฬิกาหน่อยครับ
โยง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 เลยโยงโยง
าไอ้พวก ปั่นเก่งนะเราอ่ะปั่นเก่งนะเราอ่ะ
ใช้นาฬิกาโทรศัพท์สิ
อ่ะพร้อมนะไม่ได้พร้อมนะก็คือเอาแค่นี้นะ จะคุณทีจะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะไปธุระนะครับนะ
นัก ไป
บุยบุย
โอเค นั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวหลังไมค์นะสำหรับวันนี้นะครับอ่ะบ๊ายบายครับเด็กๆ
เย้ไม่มี